สวัสดีค่ะวันนี้คุณย่าจะชวนทำกุ้งพริกขี้หนูนะคะ คล้ายๆผัดกะเพราเลยค่ะ แต่เราไม่ใส่ใบกะเพรา เมนูที่เขากำลังฮิตกันนะคะ คือกุ้งพริกขี้หนูสดนะคะ เครื่องปรุงมีไม่ยากเลยค่ะ กุ้งแกะเปลือกแล้วนะคะ ไว้หางค่ะ แล้วก็มีหัวไว้นิดหน่อย เพราะว่าเวลาเราผัดเนี่ยน้ำมันหัวกุ้งจะได้ออกสีสวยค่ะ 300 กรัมนะคะ พริกขี้หนูทุบนิดๆอะค่ะ 30 กรัมค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูโขลกแบบผัดกะเพราอะค่ะ เป็นพริกขี้หนูกับ กระเทียมนะคะ 50 กรัมค่ะ อันนี้ก็เป็นซอสปรุงรส แล้วก็ น้ำมันหอยนะคะ ผงชูรสครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำตาลค่ะ 1 ช้อนชา เราไปทำกันเลยค่ะ พร้อมไหมคะ เราจุดเตากันแล้วนะคะ ค่ะ รอกระทะร้อนสักนิดนะคะ ร้อนแล้วเราเติมน้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ สักประมาณแค่นี้ก็พอค่ะ แค่พอได้เจียวพริกเนาะ ไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องร้อนมาก เดี๋ยวกระเทียมกับพริกลงไปจะไหม้ เราก็ต้องผัดให้เขาหอมก่อนนะคะ ทีนี้เราก็ใส่พริกที่เราทุบๆไปเนาะ เราต้องผัดให้หอมก่อนนะคะ บางที่เขาผัดกะเพราเขาก็ใส่พริกใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่พวกเนื้อสัตว์อะไรลงไปย่าว่ามันไม่หอมนะนี่มันหอมแล้วนะคะ พอมันหอมแล้วเราต้องผัดพริกให้หอมเนาะ มันจะได้ไม่เหม็นเขียว แล้วก็มันก็ได้รสชาติ พอหอมแล้วไม่ต้องลีลาอะไรเลย ใส่กุ้งที่เราแกะเปลือกไว้อะค่ะ ลงไปเลย แล้วก็ ผัดนะคะ เติมไฟนิดนึง ให้ไฟแรงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ไม่ต้องแรงมาก ถ้าไฟอ่อนเกินกุ้งเราก็จะสุกช้า แล้วก็เนื้อมันจะแข็งเนาะ สีสันสวยน่ารับประทานมากเลยนะคะ ทีนี้ย่าก็จะใส่เครื่องปรุงแล้วนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลเนาะ ผงชูรสค่ะ ใครไม่ชอบไม่ทานผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ <coughs> อันนี้ต่อด้วยซอสปรุงรสค่ะ เครื่องปรุงเท่านี้เองค่ะ ง่ายๆ น้ำมันหอยใส่ที่หลังเนาะ มันไหม้ง่าย น้ำมันหอย เสร็จค่ะ เรียบร้อยเลย เสร็จแล้วนะคะ นี่น่าทานไหมคะ กุ้งตัวโตๆ เนื้อฉ่ำๆนะคะ กุ้งเรา 300 กรัมเยอะมากค่ะ เต็มจานเลย ทานได้หลายคนเลย ไม่ต้องผัดให้กุ้งแห้งมากนะคะ เนื้อมันจะแข็งค่ะ